อืม ผมมาหน้าตรงนี้แล้วเนี่ย <laughs> รู้เลยไม่ใช่ฮะว่าคลิปนี้เนี่ย เรามาทำเกี่ยวกับอะไรฮะ ใช่ฮะ part สองเกมมือถือ อืม ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมจะเอ่อมันจะไม่เชิงมาเล่นเกมนะ แต่ผมจะมาดูโฆษณามาดู ad แล้วก็มาดูซิว่าไอเกมหาที่มันอยู่ใน ad เนี่ย มันจะตรงปกไหม ฮะ ถ้าใครที่อ่านชื่อคลิปมาก็คงจะรู้แล้ว เพราะงั้นเราพูดมาทำเพลงกันเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะไปหา ad มาจากไหนฮะ ผมก็เลยกดเข้าไปใน YouTube แล้วสิ่งที่ผมพบก็คือ ว้าว มีเป็น playlist เลยเหรอ โอ้โห สองร้อย playlist ซึ่งกูจะไม่ทำขนาดนั้นหรอกฮะ เออ แล้วผมก็ดูไปนิดนึงแล้วด้วย เฮ้ยคงจะเป็นคลิปที่ไม่น่าพิรมเท่าไหร่อะเนาะ เพราะงั้นเรามาดูกันสิก่อนว่าวันนี้เนี่ย เราจะหาเกมนั้นได้หรือเปล่า เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือ หาเกมหนึ่งเกมที่มันตรงปก เฮ้ยกูว่าหนึ่งเกมนี้ก็ยากเกินไปแล้วหรือเปล่าวะ มันจะเป็นไปได้เหรอวะ เชี่ย หนึ่งเกมนี่มันก็ possible เลยนะ impossible สิ เออ โอ้ shit หรือว่ากูควรจะเปลี่ยนดีเอาแบบ สัก สักแบบเออเออไม่รู้เหมือนกันว่ะเชี่ยกูหาหนึ่งเกมได้นี่มันก็น่าจะเป็นไปได้แล้วปะมาฮะ ad ad เกมแรก เอ่อ Last Forest Game
Last Fortress.
Fuck man โอ้กูไม่อยาก <laughs> กูไม่อยากดูเลยอ่ะ กูข้ามไปได้ไหมอ่ะ เออ โอ้โหยโอ้โหย <laughs> กูเห็นโคตรเยอะเลยเย่เกมเนี้ย โอเค แล้วคนดูไม่ไม่ใช่หลักสิบหลักหน่วยนะห้าสิบเก้าล้าน มันต้องเป็นเกมที่ไม่ธรรมดาแล้วปะเฮ้ยต้องต้องไปดูก่อนเดี๋ยวว่าเป็นเกมเป็นแนวไหน อ่า เป็นแนวคล้ายๆนี่เว้ยออกซิเจนอ่าอะไรวะ <laughs> กูลืม ในตัวในในในคอมอ่ะ โอ้ใช่ใช่คล้ายจริงด้วย Oxygen Not Included เออคล้ายๆกันเกมแนวนั้น แต่ผมไม่รู้ว่ามันมันเรียกว่าแนวไหนนะกับไอ้นี่เว้ยก็คือ Fallout Shelter เออ เป็นแนว Shelter อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อคนละเกมแล้วเอาไว้ก่อนไอ้ไอ้สองคลิปแรกนี่มันเกมเดียวกัน มาฮะ เรามาดูกันซิว่าว่าเกมแรกเนี่ย มันจะ <laughs> มันจะเหมือนหรือเปล่า แล้วดูหน้าแล้วดูหน้าอ่ะตัวอย่างเกมมันโคตรน่าเล่นเลยอ่ะคุณดีดิ มันเป็น Shelter เวอร์ชันที่แบบว้าว เชี่ย เล่นฟรีเลยนะดู ภาพมันโคตรสวยเลยเพื่อน ดีไซน์สำหรับผู้รอดชีวิตต้องการบ้านที่อบอุ่นก็ปลูกสวนของตนเอง Amazing bro อุ้ยแล้วแบบโคตรหนักนะเกมเนี้ยโคตรหนักเลยเฮ้ยเพราะงั้นตอนที่เรารอโหลดเนี่ยเราไปดูเกมที่สองก่อนเลยกันฮะอ่ะเกมที่สอง Fishdom Game <laughs> มันก็มีความเป็นไปได้นะที่มันจะเป็นอย่างนี้เอ้ยปลาเล็กกินปลาใหญ่ไปดีแล้วมึงแดกอะไรวะเนี่ยเออตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะแล้วเราก็จะไปกินแม่เหล็กด้วยโอ้คล้ายๆนี่เลยคล้ายๆไอ้งูใช่ไหมโอ้โอ้โง่จังวะเพื่อนโอเคมา <laughs> เกมที่สอง Fishdom เครดิตก็ตามนี้เลยฮะ Potato เอ่อ Please Do Gamer เหรอหรืออะไรวะโอ้นี่ไง อีชเฮ้ยหรืออาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าเกมเนี่ยมันก็ดูไม่ทำโอเวอร์มาขนาดนั้นนะเออว่ะมันก็ดูเป็นไปได้นะที่มันจะเป็นเหมือนนั้นอ่ะเหมือนกับห่วยแตกมากเติมเพชรในเกมเดินหักเงินไปแต่เพชรไม่ได้สักเพชรแถมโดนหักเงินไปอีกเกมไม่ตรงปกได้กินปลารอบเดียวเองพอเติมเงินไปก็หักเอ้ยโอเคขอบคุณมากมากเลยที่รีวิวแบบโปร่งใสเฮ้ยได้มาสองเกมเลยฮะเอาสักเออว่ะเอาสักห้าเกมแล้วกันนะห้าเกมด้วยกันนะห้าเกมห้าเกม <laughs> จริงๆกะว่าจะจะหาจนกว่าจะจะเจอเกมที่มันตรงปกแต่เอาจริงนะมันก็มีความเป็นไปได้นะผมว่าจะเออ <laughs> กูว่าจะอ่าอันนี้มันมากเกินไปเออตกประมาทมันมากเกินไปเกมที่สามฮะ Project Makeover Holy fuck man My feet on beat <laughs> อะไรเมื่อกี้นี่กูเบื่อกับกินตีนมึงแล้วว่ะอีดอกอือหือเหม็นชิบหายทำไงดีอะทีนี้มีให้เลือกอ๋อเป็นแบบนี้นะจำไว้จำไว้ให้เลือกตัวอย่างคล้ายๆเกมมินี่ Stickman โอ้โหนั่นขนขาเหรอก็เป็นไปได้นะฮอร์โมนเพศชายเขาเยอะครับผู้หญิงบางคนแต่มึงก็เกินไปเวอร์เกินโอ้เป็นไงแล้วทำไมก่อนหน้านี้มึงทำอย่างนั้นไม่ได้เหรอ <laughs> ทำไมก่อนหน้านี้ตอนตอนอยู่กับผัวนี่คือไม่ทำเหรอพออ้าวอะไรพอผัวหนีนี่คือมึงก็ไปเลยเหรอโอ้กูลืมบางอย่างอ้าวกูว่า ไอ คิว กูเริ่มลดลงทุกครั้งที่กูดู ad พวกนี้แล้ววะแล้วมีด้วยอ่ะมันคือคือคือมันก็ต้องมีหรือเปล่าวะเออมันก็ต้องมีแหละไอ้เชี่ยมันทำมาขนาดเนี้ยอ่ะขอความกรุณา <laughs> เดี๋ยวมึงมีภาคแยกย่อยด้วยเหรอ Make over Bleach Math and Puzzle Puzzle What อย่างที่สี่ฮะ Last Forest มึงก็อันเดียวกันเลยนี่หว่าเชี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วกูควรจะดูอันไหนดีวะเนี่ย ว้าว ว้าวเจส เชดบอ เชดมึงเกมเดียวกันกับสองอันแรกเลยแต่แม่ง gameplay แม่งคนละอย่างเลยเชี่ย มึงเอาแนวนอนไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ด้วยเหรอ อู้อู้โอ้ ไม่นะหยิบปืนลูกซองมา ยิงมันลงไปเออ อันนี้ก็เป็นแนว Shelter เหมือนกัน อันนี้ก็ Freedom อีกแล้วเหรอ โอเคฮะอ่ะเกมที่สี่ Match Matching Ton Mansion โอ้น่าสงสาร จะช่วยหรือว่าปล่อยไม่ดีเมื่อกี้เราเลือกช่วยไป เอาผ้าห่มไป เดี๋ยวนะมันมัน มาจากไหนอ่ะใจนี่อุ่นแล้วเหรอฮะ คืออุณหภูมิบ้านเรานี่อุณหภูมิบ้านเราแค่ยี่สิบองศากูก็หนาวจะตายห่าเลยนะอันนี้มันน่าจะลบเท่าไหร่อ่ะลบลบห้าลบสิบ โอ้โหแค่ผืนเดียวเนี่ยนะอ้าวลูกมึงก็ไปด้วยเขาเนี่ยโดนแน่ ว้าวพระเทปเหรอ เอาอะไรกินดี เอา เอา แล้วมึงก็แล้วกูก็เอาเลยอ่ะเอา จบอย่างนั้นเลยเหรอ เป็นเกมแนวเลือก choice อีกแล้วฮะกูก็คิดได้ไม่ยากหรอกว่ามันจะเป็นแนวไหน <laughs> เออ โอ้ปกเหมือนเมื่อกี้เลยนะปกเหมือนนะเออเกมที่ห้าครับเกมสุดท้าย Puzzle and Survival Game โหนี่มันระดับสิบล้านขึ้นหมดเลยเฮ้ย อ้าอ้าโอ้โหตัวแตกแล้วมันแพร่เชื้อ What Jesus เอามาโอ้ จะเลือกช่วยใครดีระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย เอ่อ <laughs> ถ้ากูจะให้ช่วยนะ กูไม่ช่วยกูถีบมันก็สองตัวเลยเฮียหนักลิฟ อ่าใช้ผู้หญิงฮะ <laughs> โอ้ถีบจริงด้วย อ้าวตายไปดิมึงนะ <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นไงล่ะมึง หมีหมีพาซวย เย็ดแม่ อ๋อเป็นเกมแนวนี้เหรอชิต ตายมึงตาย เออ <laughs> มาเกมสุดท้าย Puzzle and Survival ถ้ามันตรงปกมันจะต้องเป็นเกมแนวไอ้ Quick Quick Time Event ที่เราจะต้องเล่นไอ้นี่นะ Quick Time Event ที่เราจะต้องเล่นเอ่อ Crash มันมันเรียกว่าแนวอะไรวะไอ้เกมแนวเนี้ย เออ นี่ก็ดูไปได้นะเมื่อกี้ก็ดูไปไม่ได้นะ มาฮะ ห้าเกมนี้ของเราผู้เท่าผู้เข้าเด้าชิง ผู้เข้าชิงใน part สองของเกมมือถือแต่ว่าเป็นคนละหมวดกันนะ ไอ้ part แรกก็คือมันจะเป็นเกมผีใช่ไหมคราวนี้จะคนละหมวดกันก็คือเอ่อเกมตรงปกไม่จกตา มีบ้างไหมหนาเกมมือถือเนี่ย อืม มาฮะ เกมแรก Last for Fortress คือกูก็ไม่คาดหวังนะคือไม่คาดหวังไม่ผิดหวังฮะพอผมเล่นเสร็จไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมจะกลับไปดู ad แล้วก็มาจะมาวัดกันฮะว่าตรงปกไหมเออ ที่ subscribe สำหรับคนที่มีเวลามาเล่นก็ดูคลิปนี้ได้ฮะจะได้ตาสว่างสักทีเข้ามาเข้ามาบักหำอืม ตายไหมนะ ว้าว เออเออพวกเราปลอดภัยแล้วใช่ไหมเอมม่า อ่าก็อาจจะนะ ไม่ซอมบี้มันยังอยู่ตรงประตูอยู่ต้องรีบหาวิธีที่ผมพยายามรวบรวมหรือว่าแปลให้มันใหม่ให้มันเข้าใจง่ายนะฮะไอ้นี่เหมือนมันแปลกูแปลภาษามากูจะอ่านทำไมว่ากูจะมาดู gameplay เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อืม อะไรวะ ข้าวได้ไหมเนี่ยกูจะมาดู gameplay เฮ้ยแต่ว่ามันโดยรวมมันก็ดูมันก็ดูดีนะดูดูสมดีแต่มึงอาจจะทำโฆษณามาโอเวอร์เกินไปก็ได้ฮะ โอ้เฮ้ยเชี่ยดูดิ ก็ดูใช้ได้นะอาจจะเป็นสคริปต์แต่ว่าเออก็ อ่ากูจะได้เห็น gameplay ตอนไหนเนี่ยมึงเฮ้ย อ้า อู้นั่นมันผีสุดเซ็กซี่ว้าว เช็ด เซ็กซี่จริงไม่ติงนาง อืม ยิงทำไมอ่ะ โอ้โห โอ้พระเจ้า ของดีแท้ๆยิงทำไมเนี่ยอีดอก ไม่ไม่อย่ายิงที่โอ้โหจะยังไม่โดนกัดเลย เหรอ อย่าไปสนเดรี่อะไรนั่นเลยตอนนี้ฉันอยากนอนให้มันสบายๆสักหน่อยอ่ะ เฮ้ย ก็คงจะอย่างนั้นแหละทุกคนน่าจะเหนื่อยกันหมดแล้วพักสมองกันสักหน่อยแล้วกันแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มกันใหม่ ว้าว เชี่ยหรือว่านี่แค่หน้า intro เปิดเกมไม่เฉยแล้วตอนเข้าไปเล่นจริงแม่งก็จะกากอย่างนี้เหรอ เชี่ย เฮ้ย นี่มันตัวโฆษณาอันแรกเลยนี่หว่า แต่ว่ามันอาจจะเป็นการ downgrade ภาพนิดหน่อยนะ เฮ้ย แต่ผมรู้เลยว่าเกมอย่างนี้เนี่ย มันจะต้องมีแบบพลังงานค่าพลังงานแน่นอน ว้าวชีตโอ้ย นี่มันโหมดโหมดการเล่นเหรอเป็นแบบยิงกาด what the fuck แล้วคือผีมันก็มาแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะ กูถามจริง เออมันก็ดูเหมือนนะไอไอโฆษณาที่มันมีแนวนี้ก็มีนะที่มันเป็นแบบยิงกราดอะ ว่าหรือว่า หรือว่าคนที่ด่าๆกันคือไม่เคยเล่นจริงแค่แบบ พอเห็นโฆษณามันดูโอเวอร์เกินไปก็เลยด่าแต่เออเออแต่ถามว่าโอเวอร์ไหมก็โอเวอร์แหละแต่มันก็แค่เหมือนกับเหมือนเหมือนกับการ downgrade เอาง่ายๆคือถ้ารับได้ก็เหมือนกับการ downgrade ของเอ่อเกม พี ซี อ่ะ แต่ไอพวก พี ซี มันจะเป็นแบบแค่ content กับเอ่อภาพไงมันจะไม่มันจะไม่เวอร์เหมือนในนี่ฮะแต่ว่ามันจะให้อิสระเราไหมอันนี้ต้องมาลองดูฮะหรือว่ามันจะแค่ให้เราทำตามสคริปต์ของมันเฉยๆแบบที่มันควรจะเป็นคือไม่เราไม่สามารถที่จะไปสร้างอะไรข้างล่างพวกนี้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะกูสามารถ รื้อถอนได้ด้วยเหรอ รื้อถอนดิ What เฮ้ย What ไม่มีบันไดให้ขึ้นนะเอ้า มันก็เลยใช้สลิงขึ้นแทนเลย ว้าว อ๋อ ถูกปิดกั้นขึ้นไม่ได้สันขวานเนี่ยมึงดูไหมเนี่ยไอสัตว์ อืม very nice อืมถือว่าโดยรวมดูดีนะ ดูดีนะเกมนี้ดูดีดูดี เกมแรกผ่านไปฮะ ผมว่าใช้ได้เลย ไอโฆษณาไอพวกเนี้ยเออมันดูเวอร์จริง แต่ว่าพอลงมาข้างล่างเออไอเชี่ยมันก็ยังเวอร์อยู่ดีนี่ว่ะ มันคือมันไปคนละแนวกันเลยเนาะ แต่ ถ้าให้อ่ะถ้าเทียบตามโฆษณาแล้วก็เกมจริงเนี่ย เอาไปประมาณห้าแล้วกันฮะ คือมันยังมีความเป็นจริงอยู่ก็คือแนวเกมของมันเนี่ย ก็คือยังคืออยู่เว้ยแต่ว่า อีกส่วนหนึ่งก็คือมันไม่เหมือนสักอย่างเลยนะ เอาจริงนะ ถ้าตัดแนวเกมออกไปแล้วก็ความอะไร <laughs> ยิ่งอันนี้นี่มันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยอันไหนวะ มึงหนักเข้าไปใหญ่เลยเชี่ยถ้าใครเป็นคนทำ ad พวกนี้เนี่ยฮะ มึงจ้างคนละคนทำใช่ไหม โอเคฮะเกมแรกถือว่าผ่านไป เกมที่สอง Wisdom มา เอ่อ อุ้ย อ้าว อะไรวะ หลุดเลยเหรอ มา แนว ถ้ามึงหลุดอีกรอบนึง โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะมึงจะบ้าเหรอ อะไรอ่ะ Freedom ผมอุตส่าห์ชอบเกมแนวนี้ด้วยไอเกมที่เราจะตัวเล็กแบบเป็นโมเลกุลเลยแล้วก็ขยายขึ้นไปแล้วจนกินโลกได้อ่ะ เออมันเป็นเกมที่ไร้สมองดีแต่ก็เล่นแบบ ไม่รู้เวลาเวลาอะไรอ่ะ Freedom โอ้ เป็นแนวเกม <laughs> กูยังไม่ลองเล่นเกมเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ยเอาไปศูนย์เลยเชี่ยเล่นไม่ได้ด้วย งั้นข้ามไปเพจเกมเอ้ยอันนี้อันนี้ผมลืมแล้วว่ะ Project Make Makeover อ่า เป็นเกมแนวเลือก choice ฮะคล้ายๆ Stickman เราจะมาดูกันซิว่าเราจะเลือก choice อะไรหรือเปล่า พอเจอเกมแรกไปผมรู้สึกว่าผมไม่ควรที่จะสบประมาทจากการดูโฆษณาเลยว่ะ คือเราตั้งความคาดหวังจากการดูโฆษณาไว้แค่ สองแล้วกันจากทั้งหมดที่เป็นไอ้นี่
Crew of the show Project Makeover.
เพราะว่าแม่ง
Our show is about helping people.
อู้ what ก็ถามว่าคุณภาพไหมมันก็ใช้ได้นะ อ่าใส่ชื่อไป เกมหมา เกมหมางั้นเหรอ นี่มันชื่อบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห what เดี๋ยวนะ อะไรอะ ตาลุน ฮะ มึงต้องจ่ายเงินร้อยหนึ่งเพื่อจะถอดแว่นออก อ๋อ ใส่คอนแทคเลนส์แทนเหรอ ใช่ไหม แล้วอะไรอ่ะเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย ไหนพวกนี้กูอะ ไหนกรรไกรไหนเรื่องตัดขนไหนเรื่องอาบน้ำกูอะมึงมาเป็นแนวแคนโอ้โห ลัสเลยเกมนี้ลัสเลยฮะอือหือ กูก็ไม่แปลกใจเลยนะ ไม่ผ่านไม่ผ่านเกมนี้ โอ้หลอกตากันมาก เกมต่อไปฮะ แมทชิ่งทอนอันนี้ผมก็ลืมเลยฮะ อ๋อไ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 อแม่ใช่ไหม อ๋อ <laughs> โอเคเป็นแนวแนวเลือก choice เหมือนกันฮะแนวเลือก choice แล้วก็มีผลต่อการเลือก choice ด้วยเออถ้าคิดง่ายๆก็คล้ายๆพวก Detroit อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวนะกลัวไปเทียบกับเกม Detroit เลยเหรอนี่มันฟ้ากับก้นเหวเลยนะเว้ยนี่มันสวรรค์กับก้นกับนรกดาวดึงเลยอะ มาฮะโอ้ยายแก่ขอบคุณมากเลยที่ เออซื้อเออ ช่างมันแล้วกัน ว้าว กูกูเดาไว้ไหม <laughs> กูเดาได้ไหม ทำไมอ่ะ ผมว่าเกมแนวนั้นมันมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ถ้าทำแบบฉากจบมาฉากจบเดียวอ่ะเออทำง่ายๆ Stickman ยังทำได้เลยอ่ะ ทำไมอ่ะ โอเคฮะช่างหัวมาแล้วกันเกมสุดท้ายฮะพิซซ่าเอ้ย puzzle and นี่ แต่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 มันอาจจะดูเหมือนเกมสองหน้าก่อนหน้านี้ฮะลูกไปเรื่อยการเล่นแต่ว่ามันจะต้องเป็นแนว Quick Time Event เว้ยก็คือสถานการณ์ที่เราเจออยู่อะถ้าเราทำช้าเกินไปภายในเวลาที่ไม่ที่ที่กำหนดคือเราจะตายอะไรประมาณนี้เว้ย เพราะงั้นเรามาดูกันซิว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นผมจะลองผมจะยอมเล่นอ่าแต่ถ้าไม่เนี่ย มึงไปตายซะไอ้เหี้ย นะ หยุดทำเกม ไม่สิต้องบอกว่าหยุดทำ ad มาโอ้ clickbait แต่เอาจริงคนจะไปโทษเขาก็ไม่ได้หรอกครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเนาะคือพูดงี้มันก็ดูน่าเกลียดเกินไปคือหมายถึงว่ามันมันมันก็ดูไอ้นี่คือเอาเอาเอาแต่ใจเกินไปแต่คือบางทีมันไม่มีกฎหมายพวกแบบไอ้โฆษณาเกินจริงเหรอวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พูดมันก็แรงเกินไปนะถ้าจะพูดอย่างนั้นอะเออ เดี๋ยวกูโดนด่าอีกแน่เลยเชี่ยเอ้ย ช่างมันแล้วกัน ทำไมกูเห็นแต่ขาเนี่ยเดี๋ยวนะ ทำอะไรกันอะ อู้เฮ้ย อ่า อ่า เฮ้ย ไม่มีซับเลยเหรอ อ๋อ อย่าได้เปรต ยิง หู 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 <laughs> ที่กูหูนี่ไม่ใช่อะไรนะ เกมมีคุณภาพต่ำมากเลยเพื่อน ลองลองเล่นดูก่อนแล้วกันเปิดใจฮะเปิดใจ ว้าว เดี๋ยวนะทำไมฉากมึงไม่ค่อย <laughs> ทำไมฉากมันก็ อ่า layer มันมันมันไม่ติดกันวะนะไอ้เชี่ย อ๋อเป็น เป็น turn-based ผสมกับไอ้นี่หรอ เป็น turn-based ผสมกับแค่โอ้โห ใช่จริงด้วย โอ้ turn-based ผมก็ชอบอยู่นะแต่ว่ามึงเอามารวมกับเอามารวมกับแนวนี้เนี่ยนะ แล้วคือไอ้พวกไอคอนอันนี้ไม่ส่งผลอะไรเลยสุดท้ายแล้วมึงทำยังไงไปมันมันก็ตีไปอยู่ดี มีระเบิดด้วย เฮ้ยนั่นมัน T-Rex what the hell อ้า ที่รักฉัน ฉันบาดเจ็บ โอ้เซ็กซี่จริง <laughs> I love you แต่ไม่อยากเป็นซอมบี้เลยเฮ้ยส่งเธอไป <laughs> ส่งเธอไปนรกพาเธอไปรักษาพาเธอไปรักษา ไม่จะทำไม่ได้จะจะ แล้วดูแล้วดูมันฮะแล้วดูมัน เชี่ยเลยซอมบี้ T-Rex มึงมาจากโลกไหนเนี่ยโอ้ มันก็ดูเหมือนนะเอาจริงดูดีกว่าไอในเกมดูดีกว่าด้วยอ่ะเชี่ยแล้วส่วนใหญ่คือแม่งเป็นฮะ เดี๋ยวนะ ไอห้าเกมที่กูเปิดแล้วเมื่อกี้นี่โฆษณามึงรวมกันปาไปยี่สิบเอ็ดอันแล้วเหรอ เออกับไออีกอันหนึ่งที่กูเจอบ่อยๆเว้ยที่ขอเอาเป็นตัวอย่างในโฆษณา part แรกอ่ะเออไอไอนั่นก็น่า <laughs> ไอนั่นก็น่าสนใจนะ อืม เกมชื่ออะไรอ่ะ <laughs> เกมชื่ออะไรอ่ะ อืมมันน่ารอซะจริง มา Mighty Party เกมที่หกของเรา โอ้ เห็นภาพแล้วกูรู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง อ่า มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ gameplay จำไว้จำไว้ จำไว้ขึ้นใจ เอาจริงสามเกมไอ้สามเกมที่ผมโหลดมาอันนี้ก็เป็นแนวแนวแนวเดียวกันได้แหละครับผมแค่อยากรู้ว่ามันจะมีอันมันจะมีสักเกมไหมที่มันเป็นแนวนี้จริงๆแล้วมันเล่นแบบนั้นจริงๆอ่ะ อ่า แย่ เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย แย่แย่ เออ เฮ้ยไอ้ไปได้ไปได้อ่า <laughs> กูเป็น <laughs> กูเป็นเหมือนกับพวกเล่นในโฆษณาเลยว่ะเฮ้ยโอเคเมื่อกี้ผมลืมดู เมื่อกี้กูลืมดูโทษทีเพื่อนเฮ้ยมันก็เหมือนนะ อ๋อแล้วแล้วกูจะอ๋อมาข้างบนก่อนใช่ไหม กูก็ตายดิหรือว่าไม่ตาย อ๋อ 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 เออกู กูก็งงเลย เชี่ยเหี้ยได้เพื่อนมาแล้วขอบคุณมากเปิดโลกกูจริงๆเลยคลิปนี้เนี่ย คือผมก็ไม่เคยเล่นแล้วจริงกูเห็นกูกูคือกูผมก็เป็นเหมือนทุกคนได้แหละที่อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเรื่องการเล่นเลยเหรอ เดี๋ยวคืออะไรอะ ทำไมมึงเป็น Tower Defense ไปแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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  แล้วแล้วไอ้อ่า แล้ว gameplay เมื่อกี้อยู่ไหน อาจจะอาจจะเปลี่ยนรูปแบบสลับรูปแบบไปเรื่อยหรือเปล่าคิดในแง่ดี เดี๋ยวรอบหน้ามันต้องกลับไปเป็นนี่ไงมันต้องเป็นแนวอ๋อ โอ้ Jesus Christ ฆ่ามัน อืม เออว่าผมลืมให้คะแนนเกมว่ะ ที่ไอ้ก่อนหน้านี้เอาเอาเอาไปคนละสองคะแนนแล้วกัน เพราะว่ากูมีถูกใจอยู่แค่เกมเดียวก็คือเกมแรกอะนอกนั้นแม่งซูรูกระโปงกระโหลกหมามาก เออเออเออ ฆ่าไอ้ฆ่าไอ้ไหนก่อนฆ่าไอ้นี่ก่อน เย้ เอ้า เชี่ย มันทำมันทำมันทำกูดู <laughs> มันทำกูดูโง่ไปเลยอะ ฆ่าแม่งก่อนเลยเชี่ย ฆ่าทั่วมันยิงกูมันทำกูเป็นไอ้พวกโง่ที่มันเล่นใน ad ไปเลยอะเชี่ยเอ้ย แต่ว่าถ้าเจอกับที่ไปโฆษณาเนี่ยก็คงจะได้ประมาณเจ็ดฮะไอ้เชี่ยนี่กูได้สูงสุดเลยนะตามที่ไอ้ตั้งแต่กูให้คะแนนเกมมือถือมาเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเกมต่อมาอันนี้เป็นรูปแบบเกมที่เคยเห็นในสมัยก่อนฮะแต่ตอนนี้ไม่น่ามีแล้วป่ะที่มันจะดึงสลักอะไรสักอย่างออก เดี๋ยวนะ อันนี้คือหน้า interface มึงเหรอไม่ว่าจะเป็นการดึงสลักออกอะไรสักอย่างไปแล้วโอ้ยมี collab กับคิงสกาวไอคองสกาวไอแลนด์ด้วยเหรอ
My liege, the in-city resources are in short supply. Let's go collect some resources now.
อ่าแป๊บนึงนะ มันชื่อเกมว่าอะไรนะมึงต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วไหนอ่ะ เกมสุดท้ายฮะ อันนี้เนี่ยดูทำง่ายสุดแล้ว ดูทำง่ายแบบที่ว่าไม่ได้จะโฆษณา clickbait ได้เลยอ่ะมันง่ายโคตรๆเลยแบบที่ว่ามันไม่มีทาง clickbait ได้แน่นอนและเกมนี้มันจะต้องได้สิบแน่นอนเพราะว่าความตรงเป๊ะกับโฆษณากับเกมที่มันเล่นกับ gameplay อืม อันนี้ผมว่าจากตอนความตรงเป๊ะนะฮะไม่ได้วัดจากคุณภาพเกมนะเออ ถึงมันจะดูน่าสนุกถึงมันจะดูเล่นสนุกขนาดไหนแต่ว่าถ้ามันไม่ตรงตาม ad นี้ก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะ เฮ้ย มาเป็นไง เฮ้ย แล้วเฮ้ยแล้วเต้นเหมือนกับใน ad ด้วยดูดิดู เต้นเหมือนกับใน ad ด้วยนะ ดูตัวเองตายแล้วผีมันเต้นไหมอ่ะเอ้าดูตัวเองตายไม่ได้เหรอดูตัวเองตายไม่ได้อ่ะมันต้องดูตัวเองตายได้ดิ <laughs> ไอ้เหี้ยมาเต้นโอ้โห ยังเหมือนเลยนี่แกจะได้อะไรจากพวกเราเหรอเงินเหรอถ้าจะได้ก็ไปให้หมดเลยส่งอีแบ็กกี้ได้คืนมาซะ อย่ามาแกล้งโง่กันหน่อยเลยไอ้หนู ของที่ฉันอยากได้อยู่ในมือเธอ มันเป็นบันทึกของเพลโต อืมโอเคน้ำมันมันหลอกเรา น้ำมันค่อยสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เหรออ้าวตายแน่นอนมึงอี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 อะไรวะ อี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 ลากเง่า ตายแน่เลยมึงไปคนเดียวไม่ทามไม่ถามไถ่ใครเลยถ้าความสมจริงแล้วก็การเต้นโยกเอวของไอ้นี่ที่ขนาดภาพเบลอขนาดนี้กูยังเห็นถึงการเต้นของมันเนี่ย ผมให้แปดนะ เออมันทำมาดูดีกว่า ad ด้วยเอาจริงนะเนี่ยเห็นไหม ทำมาดูดีกว่า ad ด้วย แต่มันยิงตัวเองไม่ตายแล้วพอมัน <laughs> มันยิงตัวเองไม่ตาย กูแค่นี้กูก็เอาถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังว่าถือว่าดีนะฮะในเกมทั้งหมดที่เล่นมาแปดเกมเนี่ยลบหนึ่งไปด้วยกันมีเกมที่มันสมจริงอยู่เนี่ยตั้งสามเกมเนี่ยเกมแรกนี่ได้ห้าเกมนี้ผมให้เจ็ดเกมนี้ผมให้แปด เออ ก็ถือว่าถ้าได้สิบเกมเนี่ยก็คงจะเป็นประมาณสี่ในสิบนั่นเองฮะ ถือว่าไม่แย่เลยแต่ว่าถ้านับตามปริมาณที่แอดมึงออกมาแล้วมันแบบ น้ำลายกูฟูมปากเลยเนาะตอนเนี้ยมันก็ยังถือว่าน่าเกลียดไปอยู่ดีอะเนาะเออ ก็โอเคสำหรับวันนี้กับ ใน part สองของเกมโทรศัพท์ซึ่งเอาจริงในตัวของ part แรกมันก็ดูเป็นอย่างนั้นได้นะเพราะว่า มันไม่ตรงปกสักเกมอยู่แล้วอะ <laughs> ไอ้ ก็ยังจะมีภาคสองผุดออกมาได้นะกับอ่าซีรีส์นี้เนี่ย ในอนาคตก็รอดูด้วยกันว่าจะเป็นซีรีส์ไหนต่อฮะก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของเกมมือถือตรงปกไหมนะมีไหมไม่รู้ว่าชื่ออะไรละโอเคสำหรับคนที่อยากไปลองเล่นเกมพวกนี้ดูเนี่ยก็ตามชื่อที่ผมโหลดไปเลยฮะถ้าเออถ้าถ้าเกิดว่าใครถูกใจเกมไหนในระหว่างที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็ไปลองเล่นดูได้แล้วกันแล้วก็ลองให้คะแนนดูฮะว่าถูกใจคนบ้างหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับกับเกมมือถือ